สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda Civic นางฟ้ามาด้วยอาการกระจกมองข้างพับไม่ได้นะฮะสำหรับด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขนะฮะ กดแล้วไม่พับไม่กางเลยนะฮะตัวนี้มีแค่ เสียงไฟเข้าอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราซ่อมแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้งานได้ไหมครับหลังที่เราซ่อมกระจกเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูว่ากระจกพับได้กางได้ไหมนะครับ กดพับให้ช่าง นี่ครับพับนิ่มๆนะฮะไม่มีเสียงกวนเลยนะครับ ปกติจะมีเสียงแก๊ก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 เป็นเสียงแบบเหมือนเฟืองแตกนะฮะ โอเคครับ กางครับเนี่ยฮะโอเคนะครับดูด้านหลังไม่ได้ดูด้านหน้านิดนึงครับ กดครับ เนี่ยครับ เรารับซ่อมนะฮะกระจกมองข้างทุกรุ่นนะฮะใน ตระกูล Honda นะครับ มีอาการ พับไม่ได้นะครับ หรือพับได้กางไม่ได้นะครับ หรือกางได้พับไม่ได้นะฮะ หรือไม่มี อาการให้เรา รู้เลยนะครับ เช่นกางก็ไม่ได้ พับก็ไม่ได้ อยู่เฉยเลยอย่างนี้ก็รับซ่อมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ